เราจะกินแมงกะพรุนหัวกระสุนที่มันกำลังดังเป็นกระแสไวรัลใน
ฮะ
TikTok
กัดเลยนะ กัดเลยนะ
เฮ้ย
ระวังนะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ฟังเสียง
โอ้ กรอบมาก
ง่ายๆว่าเมนูนี้แนะนำว่าถ้าใครอายุเกินห้าสิบแล้วห้ามกิน
อ่ะอ่ะ
เพราะฟันไม่ดี
มึงใส่เสื้อสีเหมือนกูเลยคนเขาจะจำถูกไหมเนี่ย
นายคิดเหมือนฉันคิดไหมบีหนึ่ง
ฉันว่าฉันคิดอยู่นะบีสอง
เดี๋ยวกางเกงไอ้เหี้ย
แล้ววันเริ่มเริ่มใกล้เคียงแล้ว
อย่าสับ อย่าสับสนนะระหว่างพี่หน้องกับพี่ยิ้มนะ
อย่าสับสน กรุณาขึ้นชื่อให้ก่อน
หันหลังหันหลัง
หันหลังดิหันหลัง เออโอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ดูแทบไม่
มึงอย่าทักผิดคนนะ
เออ
มึงห้ามทักผิดคนนะหุ่นต่างกันเยอะ
ถ้าย้อมผมสีดำเหมือนกันเนี่ยใกล้เคียงแล้ว
หุ่นต่างกันเยอะ
ใช่หุ่นมันเหมือนกันโถ
พักพักเรื่องหุ่นไว้ก่อนสวัสดีทุกคนก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI
เฮ้
อะไรวะ
Channel วันนี้นะคะบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับไวรัลใน TikTok อะ
อ่ะนี่ไงวันนี้ทำคลิปสลับร่างไงปลอมตัวไง
เอาเหรอ
เหรอ
ยิ้มหน่อง
เอาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่งตัวมาเสมือนเลย
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันหยิบมาตรงกันเฉยๆ
ไอสัตว์ไม่ได้นัดเดินอ่ะ เออ
รู้จักแมงกะพรุนหัวกระสุนไหมที่มันกัดแล้วมันกรอบกรวบทะลุจอเลยอะ
รู้จักเคยเห็นอยู่เป็นไวรัล TikTok
ใช่เราจะกินแมงกะพรุนหัวกระสุนที่มันกำลังดังเป็นกระแสไวรัลใน
ฮะ
TikTok
มั่นใจใช่ไหมว่ามันแดกได้อะ
กินได้เขากินกันเยอะแยะ
เหรอ
ต้องดูตัวที่มันไม่มีสีฟ้าในตัวนะเดี๋ยวไปเจอ
เหรอ
Blue Dragon นะมึงช็อกเลยนะ
ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์
จัดมา
ซื้อมาแล้ว
เอามาลองดิ
จะมาลองให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะว่าแมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ยเขาบอกว่ามันเค็ม
ไม่รู้ว่ามันเค็มตั้งแต่ในทะเลหรือว่ามันหมักดองมา
เค็มหรอมั้ง มัน
เขาดองมา
มันคงดองน้ำน้ำเค็มมา
เขาดองเกลือมาเพื่อที่จะให้ดูดพวกสารพิษอะไรเนี่ยมันออกด้วย
เฮ้ยชิบหายแล้วมีสารพิษ
ให้มันออกไปด้วย
คล้ายๆเหมือนไอ้นี่ไงบ่อดองแมงกะพรุนเคยเห็นไหม
โอ
เออ้เขาก็เลยต้องดองเกลือดังนั้นเราจึงต้องแช่นะคะแมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ยเป็นเวลาหกชั่วโมงขึ้นไป
โหเหี้ย โอ้โหเมื่อไหร่ได้แดกวะ
ไปดูเลย นี่ค่ะนี่คือพี่โบได้ทำการล้างแกะถุง
อ๋อ
อ๋อเขาเตรียมการไว้ก่อน
เรียบร้อยแล้ว เอ
ดีมากมัน
แล้ว
อวันนี้พวกคุณไม่ต้องมีหน้าที่อะไรเลยพวกคุณมีหน้าที่ในการชิม
คือ แดกอย่างเดียว
แดกอย่างเดียว
จัดมา
เปิดช่องไหนก็มีแต่คนกัดดังกรวบกรวบเหมือนขนมกรอบเลยอะ
นี่หวะ
ใช่กรอบมากอะ
เดี๋ยวต้องลอง
อืมต้องลอง
อยากรู้แล้วไปดูเลยดีกว่า
อ่ะ
ต้องลอง
อืม
เดี๋ยวขอตัวนะคะพี่โบ
ไปวิจัยเลย
จะไปทำเมนูแมงกะพรุนหัวกระสุนให้พี่ยิ้มแล้วก็พี่หน่องได้ชิมกันไปไปดูเลยครับ
ชิมชิม โอ้โหแพงอยู่นะ
เดี๋ยวพี่โบจะพาไปดูนะคะแมงกะพรุนตอนนี้เนี่ยล้างน้ำแล้วก็แช่เอาไว้เนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณสักสี่ชั่วโมงแล้วค่ะนี่เลย
ไหน ไหนขอดูหน่อยโอ้
อ่ะนี่
อ๋อเหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนไหมเหมือนในไวรัลไหมเค็มไหม
น้ำก็ไม่เค็มนะตัวอุ้ยแต่มันแข็งปั้งเลยอะ
ใช่มันแข็งมากเขาต้องเอาไปต้มก่อน
ไม่เค็ม
ไม่เค็มแล้วหรอ
ไม่เค็มเลย
เพราะว่าเขาล้างแบบทุกกีบเลยเขาล้างน้ำไหลผ่านทุกกีบทุกกีบเลย
ใครล้าง
เขา
ตัวเหรอ
ไม่เค็มเลยเหรอ
ไม่เค็มเลยปกติเลย
เฮ้ยแล้วทำไมที่เขาบอกกันอะไวรัลอะว่ามันเค็มยังกับเกลือเลยอะ
อืมไม่เค็มเลยอ่ะลองชิม
อ่ะลองชิมดิพี่หนุ่ม เค็มไหม
ไม่เค็มไม่เค็มเลย
ไม่เค็มเลย
กัดได้ไม่เค็มแล้วปลาหมึกที่เราย่างอ่ะกระดองหมึกยังเค็มกว่าเลย
จริงเหรอ
เออ
แปลว่ามันก็กินได้แล้วดิ
กินได้เลย
แต่อันนี้อย่าลวกนานนะถ้าลวกนานนี่
มันน่าจะเหลือตัวแค่นี้
กลายเป็นหนังยางเลยนะ
เอาเป็นว่าคุณพร้อมกินกันยัง
ผมพร้อมแล้ว
พร้อม
อ่ะถ้าพร้อมเดี๋ยวขอทำน้ำยำแล้วเอาไปลวกหน่อย
อ่า บอกเลยนะครับอันนี้ถ้าลวกนานจากหัว อาร์ พี จี น่าจะเหลือขนาดเก้าหรือไม่ก็จุดสองสองเท่านั้น
แต่มันก็
เฮ้ยนี่เท่าไหร่เนี่ยแพงอยู่นะ
อันนี้มันเป็นแบบของถูกอะแต่ไม่รู้เท่าไหร่ตัวถามเยลด้วยว่าเยลซื้อมาเท่าไหร่
เออเออโอเค
เห็นไหมทุกคน
เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าพอดี
ตอนที่เราดูไวรัลอะเขากินกันแบบมันน่าจะกรอบแบบ
กรอบนี่ยังไม่ได้ลวกยังกรอบเลยที่เขาเคี้ยวเมื่อกี้
ใส่น้ำมันงาแล้วแดกเลยกัน
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นนี่ค่ะทุกคนอันนี้คือแมงกะพรุนที่เราได้แช่น้ำนะคะเอาไว้สักสี่ชั่วโมงแล้วนะคะแต่พี่ยิ้มเขาบอกว่าความเค็มมันไม่เหลือแล้ว
ไม่มีเลย
เออหรือว่าเราจะดองลวกแล้วดองได้เลย นี่ค่ะ ขนาดเท่าหนึ่งฝ่ามือนะคะอันนี้คือพี่โบฝากพี่เยลซื้อมานะคะถุงแบบเมื่อเช้าเลยได้กี่ตัวเดี๋ยวมานับกันอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะทุกคนนี่จะมีตัวใหญ่บ้างแล้วก็จะมีแบบหนึ่งพันหนึ่งร้อยเลยเหรอ
สองอ่ะ
โอ้โห นี่ทุกคนสิบสี่ตัวนี่พันสองนะคะมันจะมี
ร้อยสี่สิบบาท
ตัวละร้อยกว่าบาทนี่มันจะมีตัวแบบอย่างเงี้ยเล็กๆปนมาทั้งหมดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับไม่ใช่ถูกนะคะทุกคน หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ว่าพี่โบอ่ะตอนแรกพี่โบจะไปสั่งใน TikTok ใช่ไหมมันตัวละสี่ร้อยอ่ะเอออันนี้ก็ถือว่าถูกมากเพราะว่าตัวละร้อยกว่าบาทแต่ว่าขนาดมันเราเลือกไม่ได้ไงอยากจะลองชิมแล้วนะคะว่าเนื้อสัมผัสรสชาติเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหนไปดองแมงกะพรุนหัวกระสุนกันเลยค่ะ อ่ะอันนี้นะคะก็คือน้ำดองนะคะน้องเบนทำให้น้องเบนใส่อะไรบ้างน้ำดอง
มีน้ำปลาน้ำตาลน้ำเปล่า
น้ำ น้ำปลาน้ำตาลน้ำเปล่า
ใช่
น้ำตาลก็น้ำตาลทราย
แค่นั้น น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บอ่าน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วก็ปรุงรสให้ได้รสชาติที่เราต้องการเลยอยากหวานอยากเค็ม
รสชาติมันจะหวานหวานเค็มๆใส่ใส่สีมันให้สีมันเข้มขึ้น
แล้วต้องใส่ซีอิ๊วไหม ซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วฝาเขียว
ไม่ใส่เป็นอันนี้
อ๋ออ่าไอซอสถั่วเหลือง
ใช่
แต่วันนี้เราจะทำให้มันเป็นแบบหวานๆเพราะพี่คิดว่าแมงกะพรุนอ่ะมันไม่มีรสชาติอยู่แล้วนะเบนเนาะ
อืม
มันน่าจะ
จืด
จืดๆแค่ได้ความกรอบของมันแค่นั้นอ่ะพอเราได้น้ำยำแบบนี้ก็คือเราต้องพักให้มัน
ๆเย็น
หายร้อนเย็นก่อนใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เราไปลองผสมน้ำมันงา
น้ำมันงากับอะไร
กับน้ำพริกเผา
ให้มันเป็นไอ้น้ำจิ้มงาเหรอ
ใช่ใช่แต่บางบางคนเขาก็เอาไปคลุกเลย
ใส่นี่ดิ ต้มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่โบขอชิมหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไง อื้อหือได้ยินเสียงไหม
ฟันหัก
อืม อืม
รสชาติมีไหมมีรสชาติไหม
เหมือนแมงกะพรุนไทยเลยเนาะมันจะมีความกร่อยๆนิด
เขาเรียกเหมือนคีบปลาหมึกไหม
ๆคล้ายๆเนาะ
คางปลาหมึกแต่ไม่ใช่คีบคางเนาะ
เออ เหมือนคางมันกรุบอ่ะมันกรอบแต่มันกรอบกว่าของไทยมันมันเขาบอกว่ากรอบกว่าประมาณสามเท่าเฮ้ยอร่อยอร่อย
อันนี้มันมาจากประเทศไหน
ไม่มีรสชาติเห็นเขาว่าญี่ปุ่นไม่เค็มค่ะทุกคนตอนแรกพี่โบคิดว่ามันจะเค็มเหมือนที่เขารีวิวแต่เนี้ยพี่โบล้างดีมากพี่โบล้างน้ำไหลผ่านใช่ไหมแล้วตรงกลีบมันอะพี่โบจะเอาค่อยๆแซะทีละกลีบแล้วก็ค่อยๆล้างล้างล้างน้ำไหลผ่านแบบหลายรอบมากจนมันน่าจะทำให้หมดความเค็มเร็วล้างตรงรูมันตรงซอกมันอะไรเงี้ยล้างหมดทุกที่เลยก็เลยแช่มาตั้งแต่สิบโมงใช่ไหมระยะเวลาประมาณห้าชั่วโมงก็คือหายเค็มเลย
รับความสดมาแล้ว
ให้มันกรอบมากขึ้น
อืมโอ้โหแข็งโป้งเลย
กรอบมากเขาบอกว่าจะกรอบกว่ากับแมงกะพรุนไทยอ่ะสามเท่า
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
หน่อยนึงหน่อยนึง อยากรู้ว่ามันกรอบจริงไหม อือหือของเขียง
เหมือนเลย
อือหือน่าจิ้มน้ำจิ้มขมว่ะคล้ายๆกินไอ้นี่ว่ะผ้าคีริ้ววัว
กรอบมากเลยเนาะไม่เคยเจออะไรกรอบขนาดนี้ไปรอกินไปตั้งโต๊ะรอเลยจ้ะ
อืม ครับจริง อืมอร่อยอ่ะ
แล้วก็เป็นแค่เป็นแค่แค่ที่ อืม นั่นแหละ อืม
เป็นยังไง อุ้ยน่ากินว่ะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
น่ากินว่ะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราจะเรียงแบบให้มันเหมือนในคลิปเลยนะคะทุกคน
เหมือนเลยเหรอ
นี่เขาวาง
นี่ดูดิทุกคน
เขาวางกันยังไงนะนี่
โอ้โหแมงกะพรุนกระสุน
เรียงลงไป
อือหือหน้าตาน่ากินน่ากินว่ะ
นี่เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนสวย
ตัวละร้อยกว่าบาทนะจ๊ะตัวที่รัก
โอ้ยคำละร้อยไม่ธรรมดานะตัวนะ
นี่
ไปเดี๋ยวไปเจอตรงนู้น
ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟกัน
อุ้ย
และนี่ก็คือแมงกะพรุน ที่เราทำเรียบร้อยนะคะดองเรียบร้อย ตัวไม่เรียกคนอื่นมากินเลยเหรอ
ก็ไม่มากันนะไอ้เฮียต้องให้จุดธูปไง
เฮ้ยแมงกะพรุนเร็ว
เร็ว
มาตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหมือนหัวกูเลย
แมงกะพรุนหัวกระสุนอันนี้ราคาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันเท่าไหร่ตัว
เฮ้ย
หมดเนี่ย
พันสอง
พันสองเลยเหรอ
สิบสี่ตัว
ตัวละร้อยกว่าบาทอ่ะพ่อ
ต้องเอามีดหั่นไหมเนี่ย
มันแพงค่า
เขากินทั้งอันเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เวลากินเอาเวลากินเดี๋ยวเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนี่เขากิน
เขาบอกว่าถ้าเป็นสิริมงคลเนี่ยต้องคำเดียวหมดตัว
ใช่ใช่นี่ค่ะเวลากินก็คือเขาทำแบบนี้
ทำยังไง
จุ่มแล้วกัด
แล้วก็เอ้าไม่เคยดูหรอก
ไม่เคยดูกินไม่ใช่จะจุ่มอะไร
ยิ้มนี่นี่เงี้ยเงี้ยงมันเห็นไหม
กัดเลยนะ กัดเลยนะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ฟังเสียง
โอ้ กรอบมากอ่ะ
แบบเดียวกับที่เขาใส่เย็นตาโฟป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หูไม่ได้ยินอะไรเนี่ย
คือน้ำลายคือน้ำลายแต่ว่าคือน้ำลาย
ขอจิ้มงาทีนึง
เขากินจิ้มอะไรกันน้อยมาก
ซีฟู้ด
จริงปะ
จิ้มงา
จิ้มงานี่ออกจีนหน่อย
ตอนแรกไม่ค่อยน่ากินหรอกแต่พอได้ยินเสียงแล้วอ่ะเออ
คือน้ำลายตาม
ไม่แมงกะพรุนมันกรอบอยู่แล้วครับ
แล้วเว้ย
แมงกะพรุนมันกรอบอยู่แล้ว
แม่ชิมหน่อยดิ
อ่ะแม่ชิมเลย งามันก็จะหอม
หอมงา
หอมมาก
แข็งหรือกรอบ
ตรงนั้นเขาไม่กินแล้วมันแข็ง
เข้าใจความผิดจวบเข้าไป
อื
เดี๋ยวเจ๊กำลังตีให้เจ๊มาจากเมืองจีน
ได้เลย
เดี๋ยวก็มาแล้วแหละกระบอกนี่ล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอสักสิบห้านาที
รอให้ออกฤทธิ์
รอให้ออกฤทธิ์ก่อนเป็นคงไป
ไม่รู้ว่าจักรจันทร์หรือไอ้นี่เลย
แต่จักรจันทร์ก็เริ่มคันปากนะ
อืม เฮ้ย
อืม
เหมือนกินมันเหมือนกินอะไร
ไม่เค็มเลยนะไม่เค็มเลย อืม
พอจิ้มซีฟู้ดแล้วเขาจัดเลย
อืม
มันก็เหมือนแมงกะพรุนนั่นแหละ
ไม่กรอบกว่า
ไอ้นั่นอ่ะไอ้เนี่ยกรอบมากแบบกรอบมากเลย
ก็เขาบอกว่าแมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ยจะกรอบกว่าแมงกะพรุนไทยอ่ะสามเท่า
พ่อลองไว้แดก
โอ้ยเฮ้ยอันนี้ของแท้
ยิ้มไม่เผ็ดหรอเผ็ดที่พ่อพริก
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
พ่อไม่ลองเหรอลองไหม
ลองเนี้ย
พ่อไม่กล้ากินใช่ไหม
พ่อเคี่ยวเดียวเคี่ยวเดียว
จิ้มน้ำจิ้มนี่
นิดนึงลองนิดนึงอ่ะอันนี้เดียวพออ่ะลองนิดนึงนิดนึง อืม
อืม
อืมพ่อ
ไม่ใช่เด็กอ่ะ
ได้ได้ไม่เป็นไรมาไหนเขากินยังไงอ่ะเขากินยังไง
เขากินกันก็คือว่าทำอย่างนี้
อื
นี่อ่านี่นะคะทุกคนใส่แบบนี้แล้วก็ ราดน้ำจิ้มงาเนี่ยลงไปแบบนี้ก่อนให้ทั่วๆแบบนี้แล้วก็ แล้วเราล่อน้ำน้ำลายไหล ราดน้ำจิ้มอะไรตามลงไปอีก
อะแดปอะแดป
แล้วแต่เลยแบบนี้แล้วก็กินเข้าไปเลย แบบนี้
ทั้งลูกเนี่ยเหรอ
โอ้ยติดคอไตห่า
กินได้ไม่ติดคอลองแล้ว
อืม
ภาพรวมแล้วก็จะคือต้องคนฟันดี
ต้องคนฟันดี
เฮ้ยแต่มันไม่แข็ง
กรอบกรุบ อ่ะเดี๋ยวให้ตัวเล็กชิมหน่อย
คือพูดง่ายๆว่าเมนูนี้แนะนำว่าถ้าใครอายุเกินห้าสิบห้ามกิน เพราะฟันไม่ดี
เบนได้ดูจากใน TikTok ไหมเขากินยังไง
แก้ไม่รู้สั่งของนั้นได้ไหม
ก็กิน
แค่
ก็คือทั้งหัวเลย
หยิบแล้วก็จิ้มกินกัดทั้งหัวเลยไม่แบ่งใช่ไหม
เฮ้ยไม่เป็นอะไรใช่ไหมแดกซะเยอะใช่
ไม่รู้อ่ะกูไม่กล้ากินกินเป็นตัวเดียวพอ รู้ว่าอร่อย
กรอบ
มันกรอบของมันเองใช่ไหมอ่ะ
กรอบของมันเองเหมือนที่เขารีวิวเลยเนาะที่เขาดังแบบกรุบกรุบกรุบอ่ะ
ไอ้กรอบๆอย่างนี้ดู
โอ้โห
ไม่รู้ว่า
เห็นไหมกรอบกรอบไม่ผิดหวังอ่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นผลไม้ในแช่ขันทศกร
อีกหนึ่งคำนะคะ ชิมให้ทุกคนได้ดูว่าแมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ยเป็นอย่างที่เขารีวิวหรือเปล่าดูนะ
กัด
เหมือนเคี้ยวน้ำแข็ง
เออ
เหมือนเคี้ยวน้ำแข็ง
ใช่มาอีกแล้วเวนแม่งมาตรงเวลาเลยว่ะไม่เป็นหรอกพี่คิดว่านะ
อร่
อยจัดน้ำจิ้มหมดเลย
ได้ยินเสียงเขาเคี้ยวไหม
กรุบมาก
พี่โบก็ทำให้ดูแล้วนะคะกับกระแสไวรัลตอนนี้กับแมงกะพรุนหัวกระสุนลองไปหามาจากใน TikTok นะคะเยอะแยะมากมายเลย
เยอะมาก
ถ้าเป็นยี่ห้อแบบที่พี่โบซื้อก็พันพันสองถ้าใครอยากจะดูคลิปอะไรไวรัลในกระแสต่างๆตอนนี้นะคะก็คอมเมนต์มาวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ